ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุ่ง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 
ตัวบักไงนึงเนี่ยมึง
โอ้ยยุ่ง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  กินส้มพี่น้องกินส้มกินส้ม
โอ้เสียงเป็นตัวแสบเนี่ย อืม อะไรพี่น้องอะไรอะไร
วิธีการกินส้มที่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ
มันต้องคุยรูปแรกไหมหรือส้มที่ถูกต้องฮะ
แจ่วเข้มพี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้อง วิธีกินส้มที่ถูกต้องมันต้องกินกับต้มแรกพี่น้อง นี่พี่น้องวิธีกินส้มที่ถูกต้องเนอะ สุดยอดสุดยอด มาเด้อพี่น้องไผ่ยากมาเด้อมาเด้อ อยู่เถียงไห่เถียงหน้านี่แหละ
อยู่ห้องแฮม